ไหนลองพัพเก็บเองเนี้ยใช่แล้วพาบเก็บเองทำยังไงเอ่ยน้นทาได้ไหมโอ้นำนเก่งมากน้ำฝนเกบด,ด้วยนะคะว้าวห้ให้ี่นให้พี่ฝนเกบน่กดไเล่นแล้วเราต้องเก็บนะโ้ใช้แล้วเราต้องอ,อ,อนพักพอเวลาไปเย